พระกีสาโคตมีเถรี เมื่อสูญเสียลูกน้อยที่รักสุดหัวใจ กีสาโคตมี อุ้มศพเดินหายารักษาทั่วเมือง จนในที่สุด เธอค้นพบความจริงสูงสุดของชีวิต และบรรลุธรรมจากความทุกข์ที่หนักหนาที่สุด เอตทัคคะ ในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง พระกีสาโคตมีเถรี ถือกำเนิดในสกุลคนเข็นใจ ในกรุงสาวัตถี บิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมี แต่เพราะนางมีรูปร่างผอมบาง คนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่า กีสาโคตมี เงินทองของเศรษฐีกลายเป็นถ่าน ในกรุงสาวัตถีมีเศรษฐีผู้มีทรัพย์สินเงินทองมากถึง สี่สิบ โกฏ แต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายเป็นถ่านไปทั้งหมด เศรษฐีจึงเสียใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอม สหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียน และทราบสาเหตุความทุกข์ จึงแนะนำอุบายให้ถ่านกลับเป็นเงินทองดังเดิมว่า สหาย ท่านจงนำถ่านทั้งหมดไปวางที่ริมถนนในตลาด ทำทีว่านำสินค้าออกมาขาย หากมีผู้ผ่านไปมาและพูดว่า คนอื่นเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ท่านกลับเอาเงินทองมาขาย ถ้าผู้พูดเป็นหญิงสาว ท่านจงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้เธอ และอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอ แต่ถ้าผู้พูดเป็นชายหนุ่ม ท่านจงยกธิดาของท่านให้เขา แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้เขาเช่นเดียวกัน ถ่านกลับเป็นเงินทองดังเดิม เศรษฐีเห็นด้วยจึงทำตามคำแนะนำ ประชาชนที่ผ่านไปมาต่างพูดว่า คนอื่นเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ท่านกลับมานั่งขายถ่าน เศรษฐีตอบว่า เรามีแต่ถ่าน สิ่งอื่นเราไม่มี วันหนึ่ง นางกีสาโคตมีเดินเข้าไปในตลาด เห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามว่า คุณพ่อ คนอื่นเขาขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ทำไมคุณพ่อกลับเอาเงินทองมาขายเล่า เงินทองที่ไหนกันแม่หนู เศรษฐีกล่าว คุณพ่อก็ที่กองอยู่นี่ไง นางกอบถ่านเต็มมือให้เศรษฐีดู ทันใดนั้นถ่านในมือกลายเป็นเงินทองจริงๆ เศรษฐีสอบถามที่อยู่และตระกูลของนาง แล้วสู่ขอนางให้สมรสกับบุตรชายของตน พร้อมมอบทรัพย์สี่สิบโกฏให้ ทรัพย์นั้นก็กลับเป็นเงินทองดังเดิม นางกีสาโคตมีอยู่กับสามีจนมีบุตรหนึ่งคน แต่เมื่อบุตรอยู่ในวัยหัดเดิน